ด่วนความจริงเปิดแล้วว่าใครเป็นคนเล่นเฟซของดาราสาวแตงโม ซึ่งเสียชีวิตโดยการตกเรือนะคะ จมน้ำเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งทนายเดชาได้ออกมายอมรับแล้วนะคะ ให้การกับนักสื่อข่าวว่า คุณแม่ของคุณแตงโมเองเป็นคนส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งแต่ว่าบังแจ็คเนี่ยได้ปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้โทรศัพท์ แต่แม่ยอมรับเพราะทนายเดชาออกมาพูด อันนี้นี่นะคะว่าจริงหรือไม่นะคะ ยังไงใครเป็นคนยังไงรอติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยก็ยอมรับแล้วนะคะ เพราะทนายเดชาบอก ถ้าคุณแม่เป็นคนส่งให้เอง เพราะว่าคุณแม่บอกว่าต้องการรู้ความจริงว่าจะได้นะคะ จะได้กู้ข้อมูลคืนมาว่าข้อมูลถูกลบไปจริงอ่ะในโทรศัพท์เนี่ย แม่ไปให้ทางศูนย์ของทางโทรศัพท์เนี่ยกู้ แต่ว่าบอกว่ากู้ไม่ได้ แม่ก็เลยบอกว่าถ้าส่งมาประเทศนอกเนี่ยจะกู้ได้และต้องการรู้ว่าได้คลิปลับนั่นเองว่ามีคลิปที่ลูกตัวเองโดนทำร้ายจริงไหม เพราะว่าแม่อยากได้ความจริงนั่นเอง อันนี้ก็น่าสงสารคุณแม่นะคะ เพราะมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วคุณแม่ก็รักคุณแตงโม อยากได้ความจริง อยากได้ผู้ร้ายตัวจริง ถ้ามีผู้ร้ายใช่ไหมคะ คุณแม่จึงส่งให้บังแก๊ก ส่วนทีนี้บังแก๊กเนี่ยนะคะ ก็ไปปล่อยนะมีการปล่อยคลิปลับอะไรออกไป ซึ่งทำให้คุณกระติ๊บเนี่ยไปแจ้งความ ทีนี้บังแก๊กก็ไม่ยอมรับค่ะนะคะ ไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยได้โทรศัพท์จากแม่นะ แล้วก็มีการแจ้งความกับทนาย ซึ่งไปแจ้งความทนายตั้มนั่นเองค่ะนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ ส่วนคุณกระติ๊กเนี่ยกับท่านอัจฉริยะนะคะ ก็มีการดีเบตกันในช่องโหนกระแส ซึ่งตอบโต้กันนั่นเอง คุณกระติ๊บก็บอกว่ารออยู่นะหลักฐานเนี่ยที่ว่าคุณแตงโมโดนทำร้าย มีคนกรีดขาอะไรเนี่ย แล้วไปโยนลงน้ำเนี่ย เมื่อไหร่คลิปจะออกมาสักที ส่วนพี่อัจฉริยะก็บอกว่าปากดีนะคะ ก็มีการตอบโต้กันแล้วบอกว่าจริงๆแล้วอยากให้ DSI รับทำคดี ถ้า DSI รับทำคดี คลิปนี้ก็จะเปิดเผย เพราะว่าไม่อยากให้ คือให้ใครไปแล้วกลัวคลิปเนี้ยมันเสียเปล่านั่นเองนะคะ เนาะ อันนี้นะคะ เราไปฟังข่าวบางช่วงบางตอนกันนะคะ ว่าทนายเดชาออกมาพูดอย่างไรบ้างกับนักข่าวค่ะ
ติดต่อบ่อยจนเป็นเพื่อนสนิทกัน วันหนึ่งก็โทรกันหลายครั้ง จนเป็นเพื่อนสนิทนะคุยแล้วสบายใจอ่ะคุณแม่มีความทุกข์เรื่องแตงโมถึงแก่ความตาย แล้วก็ยังไม่รู้สาเหตุการตายที่แน่นอน สังคมก็ตั้งคำถามคุณแม่ก็มีความทุกข์ใจ บางเท่าที่ฟังจากคุณแม่บอกว่าบังแจ็คเนี่ย มาแจ้งให้คุณแม่ทราบว่า มีพยานหลักฐานสำคัญที่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าแตงโมถูกฆ่าตาย เป็นคดีฆาตกรรม นะครับนะครับ
แสดงว่าเหมือนแม่เนี่ยระหว่างที่ผ่านมาแม่คุยกับบังแจ็คมาตลอดจนทำให้แม่เชื่อว่า
ครับ
ลูกสาวคุณแตงโมถูกฆาตกรรม
ใช่ครับ
คือคุณแม่เชื่อทุกอย่างจากบังแจ็ค
ใช่ครับ
แล้วกรณีที่มีรายงานว่ามีการซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ในราคา 300,000 บาทจริงไหมคะ
ไอ้เรื่องซื้อโทรศัพท์เนี่ยโดยสอบถามคุณแม่แล้วไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เลย นะครับซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่อันเนี้ย คุณแม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการซื้อขายโทรศัพท์ คุณแม่พูดแต่เพียงว่า หลังจากได้รับโทรศัพท์เนี่ยจากพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีมาแล้ว นะ
วันที่เท่าไหร่
วันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว
13
น่าจะประมาณนั้น
โอ้คุณตุ๋ยครับผมดูในโลกออนไลน์โดยเฉพาะเพจข่าวช่องแปดของเราเนี่ยนะโอ้ก็นำด่าแม่น้องแตงโมเยอะเลยอะนะคือต้องบอกว่าตอนนี้เละเทะจริงๆฮะมันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าโง่ไม่เกิดอีนี่คือไม่รู้ว่าว่าใครนะอันนี้ผมอ่านตามคอมเมนต์เนี่ยนะฮะโอ้ว่าแรงขนาดนี้เลยทีเดียวนะฮะอ่ะขณะเดียวกันครับทนายเดชาบอกอีกว่ารายงานการสืบสวนทางลับนะครับเจ้าที่เชื่อว่ายูทูบเบอร์คนนี้อาจจะถูกบังแจ็คหลอกว่ามีคลิปเหตุการณ์ขณะที่มีการฆาตกรรมจนหลงเชื่อว่าถ้าได้หลักฐานมาจะกลายเป็นฮีโร่ในโลกออนไลน์แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีไงและต่อมาก็ถูกหลอกเกี่ยวกับภาพของกติกแล้วก็แตงโมถูกบังแจ็คปล่อยภาพเก่าๆของแตงโมออกมานะครับเอาไปเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมสุดท้ายก็เป็นการหักหลังกันเองเนี่ยแหละครับ คือเขาพูดถึงไอ้เพจต่างๆที่อาจจะโพสต์ภาพอะไรพวกนี้นั่นแหละเหมือนมีการหักหลังกับบังแจ็คอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะส่วนประเด็นที่ต่อมามีการเอาข้อมูลส่วนตัวของแตงโมมาเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ คุณแม่บอกว่าขอเวลาอีก2 วันจะตอบคำถามว่ารู้หรือเปล่าหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นเชื่อแล้วว่าภาพที่ถูกนำมาเผยแพร่เนี่ยเป็นฝีมือบังแจ็คนะครับ
อันนี้คือที่ทนายเดชาบอกกับคุณแม่คุณแม่บอกกับทนายเดชาถูกไหมฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าทนายเดชาเนี่ยก็พูดคุยกับคุณแม่ก่อนที่จะมาแถลงข่าวอะไรแบบนี้นะครับ
นะอีก 2 วันก็จะ
ส่วนประเด็นข่าวที่ว่ามีการไปจ่ายค่าโทรศัพท์ของแตงโมหลังรับเครื่องมาจากตำรวจเนี่ย
แต่ตอนนี้คือให้ผมพูด นะถ้าโทรศัพท์ไม่ได้ก็
แม่ยังไม่ตอบเรื่องนี้แต่ทนายเดชาบอกว่าผมทราบมาจากทางการสืบสวนเนี่ยว่ามีคนไปจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วจริงๆนะครับ
ยืนยัน จะหาความที่เป็นทนายความของ
ส่วนการแถลงข่าววันนี้ครับทนายเดชาบอกว่าผมเป็นคนติดต่อคุณแม่ไปเองเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นเจ้าของคดีนะแล้วก็ต้องมีการขออนุญาตอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับสุดท้ายเนี่ยทนายเดชาโทรไปหาคุณแม่บอกว่าคุณแม่ ถึงเวลานี้มันต้องออกมาพูดแล้วนะและที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นข่าวทุก
เคยไปถามคุณแม่บอกว่าโทรศัพท์น้องแตงโมอยู่ที่ไหนแม่เคยโยนไปที่ทนายเดชาด้วยทนายเดชาบอกว่าผมก็ซวยสิฮะใช่ไหมเหมือนรับลูกมาแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ผม
แม่ต้องพูดนะ รอไม่ได้มันรอไม่ได้แล้ว
แต่ก็มองว่า
เนี่ย สุดท้ายก็เลยโทรไปบอกแม่บอกว่าแม่ต้องพูดแล้วนะ
ข้อมูลจะหลุด เพราะไม่อย่างนั้นไม่เห็น
แล้วก็เชื่อว่าคุณแม่น่าจะรู้ด้วยว่าไอการเอาคลิปลับซึ่งเป็นคลิปส่วนตัวของแตงโมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยโทรไปหากติกเนี่ยมันมีจริงๆทนายเดชาบอกว่าหลังเกิดเหตุคุณแม่น่าจะเครียดครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นข่าวทุกๆช่องแล้วไงฮะ
โดยเบื้องต้นตำรวจได้ดำเนินการไปบางส่วนแล้วนะคะแล้วก็ ทนายเดชาอยากฝาก คนที่เผยแพร่ข้อมูลส่วน แตงโมให้หยุดเพราะเป็นการละเมิด ทั้งคนที่อยู่ต่างประเทศและ
แต่ทนายเดชาก็บอกแม่ไปบอกว่าแม่ต้องพูดแล้วนะแม่รอไม่ได้ไม่พูดเนี่ยตัวทนายเดชาก็จะเสื่อมเสียไปด้วยก็เลยมีการขออนุญาตสอบถามและก็ขออนุญาตแถลงข่าวเพื่อให้ประเด็นนี้มันจบไปนะครับ ส่วนโทรศัพท์จะตามคืนมาได้หรือเปล่านะครับหลังจากนี้ทนายเดชาบอกว่าก็ต้องไปถามคุณแม่ก่อนนะตอนนี้รู้แค่ว่าคุณแม่เนี่ยส่งมือถือไปให้บังแจ็คเนี่ยนานเกือบ2 อาทิตย์ได้แล้วนะฮะโอ้โหนานมากพอสมควรนะไม่มีใครรู้เลยจริงๆนะครับ คุณน้องธัญรัตน์ก็สอบถามทนายเดชาบอกว่า คุณแม่รู้จักบังแจ็คได้ยังไงทนายเดชาบอกว่าน่าจะเป็นความพยายามของบังแจ็คอ่ะเหมือนเวลาจะติดต่อใครไปอ่ะติดต่อดาราคนมีชื่อเสียงนะก็ติดต่อไปเองรวมไปถึงทนายเดชาบอกว่า บังแจ็คเองก็เคยพยายามติดต่อผมมาเหมือนกันนะ แต่การที่แม่ไปคุยอะไรหรือว่าส่งอะไรไปให้บังแจ็คเนี่ยแม่ไม่เคยบอกทนายเดชามาก่อนเลยทนายเดชาบอกเลยบอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยผมทำคดีมาเป็น10 ปีนะผมไม่เคยมีลูกความประมาณแบบนี้เลยนะคือคงงงอะว่าเฮ้ยทำอะไรหรือว่าส่งอะไรไปให้ใครไม่ได้มีการบอกกล่าวกันก่อนนะฮะ ขณะเดียวกันครับส่วนวันที่มีการเอาข้อมูลส่วนตัวของน้องแตงโมมาเผยแพร่วันแรกเนี่ยทนายเดชาก็บอกว่าเคยถามคุณแม่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ไหมเพิ่งได้คำตอบวันนี้ฮะทนายเดชาบอกว่าเพิ่งได้คำตอบวันนี้จากการพูดคุยกับคุณแม่นั่นแหละฮะหลังจากพูดคุยกันเสร็จปุ๊บ แม่ปิดโทรศัพท์หายไปเลยฮะ
เพราะว่ากลัวนักข่าวเองก็คงจะโทรศัพท์ไปสอบถามด้วยเนี่ยนะครับผม ทีนี้นักข่าวถามประเด็นครับบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเพจที่ใช้ชื่อแตงโมเนี่ย Happy Melon Official เนี่ยแล้วก็ตอนหลังจากที่มีการทำพิธีฌาปนกิจแล้วก็โพสต์เนี่ยนะฮะลาก่อนนะทุกคนเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือบังแจ็คโพสต์ภาพหน้าเตาเผาซึ่งอาจจะเป็นภาพที่ได้จากคนที่ไปร่วมงานแสดงว่ามีคนใกล้ชิดรู้เห็นด้วยหรือไม่ ทนายเดชาบอกว่ายังไม่ได้สอบถามคุณแม่แต่คุณแม่บอกว่าเพจที่เผยแพร่ข้อมูลต่างๆตอนนี้เป็นเพจปลอม แล้วก็รวมทั้งอยากให้คนที่เอาข้อมูลส่วนตัวของแตงโมมาเผยแพร่เนี่ยหยุดเพราะการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลและนำมาเผยแพร่มีความผิดทั้งในประเทศไทยและสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งทนายเดชาบอกว่าประสานให้เพื่อนไปแจ้งความกับ FBI แล้วและจะขอรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือเดินทางของบังแจ็คเพื่อให้ทางการที่บอสตันดำเนินการ ทีนี้ต้องถามฮะอย่างที่คุณปิ๊กบอกไปอ้าวทนายเดชาบางเรื่องเพิ่งมารู้ในภายหลังจากคุณแม่เพราะคุณแม่เป็นเจ้าของคดีถูกไหมเป็นลูกความยังจะเป็นทนายความให้คุณแม่หรือไม่ทนายเดชาบอกยังเหมือนเดิมยังเป็นทนายให้อยู่แต่หลังจากนี้ขอให้คุณแม่หายเครียดก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันว่าให้ระมัดระวังโดยเมื่อวานนี้เนี่ยคุณต่อยดายศพี่ชายของคุณแตงโมก็เข้ามาหาทางด้านของ ทนายเดชาบอกว่าช่วยดูแลคุณแม่เรื่องการแถลงข่าวและให้สัมภาษณ์สื่อเพราะเป็นห่วงฮะแต่ทีนี้คุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นภาพที่เมื่อวานนี้ที่งานฌาปนกิจศพผู้ชมดูฮะที่เราต้องวงกลมมีผู้ชายคนหนึ่งมาคุยกับคุณแม่ช่วงเสร็จพิธีบอกว่าคุณแม่ผมมีข้อมูลเรื่องคดีฆาตกรรมยืนคุยอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับและผู้ชายคนนี้ เป็นคนคนเดียวกับที่มาคุยกับคุณน้องธัญรัตน์ผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราด้วย ซึ่งบอกว่าผมมีข้อมูลอยากจะส่งให้กับทางคุณน้องเหมือนกัน เอาละครับมีหรือไม่มีอันนี้เรายังไม่รู้นะฮะส่วนเรื่องการดำเนินคดีหลังจากนี้คุณแม่อาจจะพิจารณาแจ้งความเพราะมองว่าตัวเองเนี่ยให้โทรศัพท์มือถือของแตงโมไปกับบังแจ็คเพื่อไปกู้ข้อมูลที่บังแจ็คอ้างว่าเห็นภาพขณะแตงโมถูกมีดกรีดจนเห็นว่ามีการฆาตกรรมคุณแม่ไม่ได้มีเจตนาให้มีการปล่อยรูปส่วนตัวแต่ถ้าสุดท้ายคุณแม่ไม่แจ้งความ ทนายเดชาบอกผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากคนที่ถูกนำภาพมาเผยแพร่อย่างกติกเป็นผู้เสียหายในส่วนคดีของตัวเองซึ่งกติกก็มีการไปแจ้งความแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
ขณะเดียวกันฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ในรายการโหนกระแสทางช่อง 3 ของคุณหนุ่มกรรชัยนะฮะมีการเถียงกันฮะระหว่างคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับกับคุณกติกอิสรินนะครับอดีตผู้จัดการส่วนตัวของน้องแตงโมฮะคือประเด็นหนึ่งเนี่ยที่กติกเนี่ยมีการถามคุณอัจฉริยะครับว่าไหนอ่ะที่บอกว่าจะเปิดคลิปอ่ะที่เป็นคลิปหลักฐานอ่ะที่บอกว่ามีคนกรีดขาและโยนทิ้งลงน้ำที่หน้าเรือไหนอ่ะทำไมไม่ยอมเปิดออกมาเลยนะคือเหมือนรออยู่อ่ะถ้ามีคลิปก็เปิดออกมาเลยไม่ได้ใจร้อนคนรอดูอยู่ทั้งประเทศอย่าทำให้แฟนคลับผิดหวังอะไรแบบนั้นอย่าทำแล้วทิ้งไปแบบเมื่อก่อนพอถามคุณอัจฉริยะว่าอยากได้อะไรอีกหรือเปล่านะฮะคุณอัจฉริยะตอบว่ามีแน่นอนกติกก็บอกว่าเนี่ยหนูงงมากเลยนะใครจะมากรีดขาแล้วก็ทิ้งในแม่น้ำแบบนั้นทำให้คุณอัจฉริยะสวนกลับไปเลยฮะบอกว่าปากดีแบบเนี้ยกติกก็สวนกลับบอกฮะไม่ได้ปากดีแก่กว่าพ่อหนูอีกพ่อบอกว่าไม่ให้ล่วงเกินผู้ใหญ่เดี๋ยวหาทางกลับบ้านไม่ถูก พอถามว่าพรุ่งนี้คุณอัจฉริยะจะไปแจ้งความที่กองปราบหรือเปล่ากติกบอกว่าไม่อยากไปทะเลาะกับคนมีอายุไม่อยากยืนอยู่คู่กันอย่ามากล่าวหาแล้วไปเรื่อยๆอย่ามาท้าดีเบตดีกว่านะฮะบอกว่ามีคลิปออกมาไม่เห็นจะมีเลยเนี่ยมันก็เป็นประเด็นพอสมควรครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะเหมือนไปประกาศลั่นทั่วราชอาณาจักรอะบอกว่ามีคลิปหลักฐานที่เหมือนมีคนมากรีดที่ขานะแล้วก็โยนน้องแตงโมทิ้งปรากฏว่าถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นไงก็เลยทำให้กติกเนี่ยได้ใจเหมือนกันนะก็ประมาณว่าอ้าวก็ไม่เห็นจะมีหลักฐานแล้วออกมาพูดโมโมโวโวแบบนี้ได้ยังไง
เพราะคุณอัจฉริยะบอกว่าจะส่งคลิปนี้ก็ต่อเมื่อ DSI รับเป็นคดีพิเศษนะฮะคุณผู้ชมฮะคือประเด็นเรื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นประเด็นมาอย่างที่เราเล่ากันมาหลายวันแล้วก็บอกว่าอยู่กับแม่บ้างอยู่กับทนายเดชาบ้างกติกก็บอกไม่มีแล้วบังแจ็คเนี่ยก็มีข่าวฮะคุณผู้ชมว่าหรือว่าจะอยู่กับบังแจ็คเพราะการโพสต์มีรายงานว่าเขาโพสต์มาจากต่างประเทศนั่นแหละจนสุดท้ายวันนี้คุณแม่เป็นคนพูดเองผ่านทนายเดชาว่า โทรศัพท์มือถือของแตงโม อยู่ในมือบังแจ็ค แล้วแสดงว่าข้อมูลตอนนี้ที่บังแจ็คได้ไปมันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นไหม ทีนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นทีมงานบอกว่าหลังจากเกิด กระแสเรื่องนี้วันนี้คุณแม่ด้วยความเคารพนะฮะทัวร์ลงเลยส่วนบังแจ็คเองบอกว่าตอนนี้ใครมาว่าผมก็ตั้งทนายฟ้องเหมือนกันคนแรกที่ถูกฟ้องแล้วคือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเราไปเริ่มทีละคนนะฮะทีมงานถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยเริ่มจากคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยฮะซึ่งเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวแล้วก็ทำเรื่องคดีของคุณแตงโมตำนานแจ็คกับโรสกลับมาแล้วสินะ เท่านี้แล้วกันฮะไม่บอกว่าคืออะไรนะฮะ มาอีกคนหนึ่งฮะทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดคุณแม่ก็เหมือนจะไม่ค่อยโอเคกับทนายตั้มนะฮะก่อนนี้ดีกันบ้างเดี๋ยวบางช่วงก็ล่าสุดโอ้โหนี่ฮะแม่แบบไหนกันครับที่สามารถขายมือถือของลูกสาวให้กับมิจฉาชีพที่มีคดีมากมายในไทยโดยให้เครดิตคนคนนั้นบอกสังคมว่าอย่าไปว่าเลยแม่เห็นเขาเป็นคนดีเพราะเขาพูดเพราะจนทำให้ข้อมูลส่วนตัวของลูกสาวที่เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมแสนเศร้าต้องหลุดออกไปอย่างไม่น่าให้อภัย ชาตินี้ก็พอนะครับอย่าขอไปถึงชาติหน้าเลยสงสารน้องแตงโม โอ้โห นี่นะฮะอ้าวมาอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันฮะ Facebook ที่อ้างว่าเป็นแตงโม Happy Melon Official
ยังไงฮะ
มาอีกแล้วโพสต์ก็ไม่รู้ว่าเป็นของบังแจ็คหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้นักข่าวพยายามถามบังแจ็คว่าใช่ไหมมีโทรศัพท์ไหม
บังแจ็คบอกว่าไม่มีนี่ผมจำได้คือนักข่าวช่องเราก็เคยไปถามบังแจ็คบังแจ็คบอกว่าไม่มีแต่ถ้าถามว่าเคยคุยกับคุณแม่ไหมเคยคุยก็แค่นั้นเอง
คือก็เคยคุยกับหลายคนแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวถึงขนาดวันนี้นะฮะว่าโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมอยู่ในมือของบังแจ็ค เพจเนี้ยฮะ Happy Melon Official โพสต์บอกว่าการที่ทนายออกมาชี้แจงแทนแม่เนี่ยนะให้มือถือกับคนที่อยู่ต่างประเทศมีการออกตัวเดี๋ยวจะมีคลิปตัดต่อออกมาทำไมทนายต้องรีบร้อนตัวขนาดนั้น มีใครกลัวจะมีคลิปอะไรในมือถือคุณแตงโมจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้หรือไม่จึงรีบให้สัมภาษณ์ดักไว้อ้าว ยังไงกันแน่ฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับผม